เฮ้ย ต้องเปลี่ยนพิธีกรหลักแล้ว
แมวไม่ยอมเล่นกับเขาอะดูดิ เฮ้ย แล้วเราอะ
<laughs>
เห็นผมใหม่เขาไหม
หายไปนานไง
อ่ะดูสวยไหม วันนี้พามาเที่ยวที่โมโหโมโหคาเฟ่จะบอกว่าที่นี่มันอยู่ที่สีลมใจกลางกรุงเทพ วันนี้เรามากันวันเสาร์ร้านจะเปิดตอนเที่ยงแต่เรามาถึงก่อนเที่ยงร้อนมาก เท่าที่ดูมาใช่ปะคาเฟ่เนี่ยมันเป็นคาเฟ่แมวแต่มันไม่ใช่แมวแบบแพงๆเหมือนที่เราเคยไปหลายๆคาเฟ่กันนะที่นี่เป็นคาเฟ่ของแมวที่แบบไร้ที่พึ่งเป็นแมวแบบน้องๆน่ารักน่ารักอะเจ้าของเขาก็เป็นคนญี่ปุ่นด้วยเขาไม่กลับอะเพราะเขาต้องเลี้ยงน้องแมวพวกนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบอยากมาช่วยเขาเลี้ยงน้องแมวไง
ช่วงโควิดอะเนาะ
ใช่เขาบอกว่าคนน้อยมากแต่เขาก็ยังต้องอยู่เพราะเขาต้องเลี้ยงพวกมันเว้ยแมวคือ my life
แมวทำไมล่ะ
นั้นเขายังไม่ยอมเปิดอ่ะ
นี่มาชะเง้อตรงร้านนี้ก็ได้
ประตูยังไม่เปิดเลย โอ้ยมาแล้ว
มาแล้วเจ้าของร้านมาแล้วเอาขายไปแล้วเรามาก่อนเวลาเราต้องทำใจตอนนี้มันยังกี่โมงเนี่ยดูดิ
เอ้าหายไปแล้ว โอ้ยตั้งหลายนาทีร้อนจักรแลเปรี้ยว ไปแล้วอยากไปแล้วอยากไปแล้ว
นี่เป็นคาเฟ่แรกนะที่เราแบบตั้งหน้าตั้งตาขนาดเมื่อไหร่พี่ก็จะเปิดวะ
พี่เขาใจเย็น ใจเย็นปะ แล้วกูล่ะ
พี่หนูรอ
ร้อน
แล้วก็มีค่าเวลาเกิดทุกๆ10
ค่ะ
นาที10 บาทหรือกัน
ฟังไม่ทัน จะมีค่าเล่นกับค่าอาหารค่าอาหารแพงกว่าค่าเล่นเขาจะค่าอาหารถ้าค่าเล่นแพงกว่าค่าอาหารแล้วคือค่าเล่นโอเค
ขออนุญาตแชร์แอลกอฮอล์ที่มีครับ
อันนี้พี่ไม่กลับญี่ปุ่นเหรอคะ
ใช่ครับ
อยู่นี่เลยเหรอคะ มีญาติไหม
เดี๋ยวนะ
เขาอยู่คนเดียวเหรอ
คือ
รู้เรื่องแล้วปะถอดรองเท้าก่อนขึ้นชั้น2อย่าลืมล้างมือแอลกอฮอล์เวลาจ่ายเงินเอาวันนี้มาจ่าย ส่วนอันนี้คือกุญแจตู้ล็อกเกอร์ใส่สำหรับใส่กระเป๋าส่วนเอาวันนี้ไปไว้ที่โต๊ะชั้น2ด้วยว่าอาหารจะไปลงถูก
อ่าฮะ
คือตอนแรกฟังไม่รู้เรื่องแต่คิดว่าน่าจะประมาณนี้ อันนี้ตู้ล็อกเกอร์ไว้เก็บของเราได้เบอร์ไหนมา เดี๋ยวก็ออกหวยอีกขึ้นอยู่กับงวดไหนนะถ้าตัดทันก็จะออกงวดนี้ ไม่ชง ไม่ชงนะคะ โอ้ยตอนเรากินข้าวเราดูน้องหันจ้องได้ด้วยดูดิน้อง พร้อมพบกับฉันหรือยัง
กำลังจะเปิดไปสู่แมว
ที่ตรงนั้นอยู่นี่ มันมีน้องทั้งหมดหลายตัว ก็จะมีชื่อน้อง ลีโลชามุโกโรกะ เกรงใจน้อง น้องเหมือน
มาแล้ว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  โอ้โห
เรียเหี่ยว ไข่ความรัก
เราเริ่มต้นจากตรงนี้น้องก็จะรู้จักเราดีขึ้น
น้องดมเป้า
น้องขึ้นมาเลย <laughs> ล่าสุดน้อง
เอา แล้วหนูอ่ะ
ต้องเปลี่ยนพิธีกรหลักแล้ว
แมวไม่ยอมเล่นกับเขาอ่ะ
ต้องเปลี่ยนพิธีกรหลักแล้วเอ้ยดูตัวนี้ตัวนี้เป็นแมวที่อ้วนมากเลยอ่ะ
มึงตัวเมียใช่ไหม ทำไมมันแรดจังวะดูดิเฮ้ยแล้วเราอ่ะ น้องเมินน้องไม่อยากเล่นด้วยดมไหมไม่ดมด้วย
โอ้ อันนี้นี่คลังแสงนะเนี่ย
เขาบอกนี่คือที่ตกแมว
นั่นไง แมวกำลังกินอาหารอยู่
ตกได้ไหม
อุ้ยได้ผลเลยอ่ะดูแมววิ่งตามเธอเลยอ่ะดูดิ
ลองดูกับตัวอื่นไหม ทำไมเล่นกับแมวแล้วเขิน
แมวปัญญาอ่อนเนี่ยรู้จักคำว่าปัญญาอ่อนไหม
มันไม่ขึ้นมันเลียตีน
ดีมาก
ตัวนี้ชื่อเจ้าชาย
เจ้าชาย
เป็นตัวเดียวที่เข้ามา แหลกแหวกให้ชี้
โอ้โห
อ๋อรักจังเลยเธอคู่ชีวิต กลับบ้านด้วยกันไหม คือถ้าเทียบนะ อะไรอาจจะเป็น ความสุขของเราอีกอย่างหนึงก็คือการกินอันนี้ของเขาเหรออ๋อเขาต้องชิมทุกอันแหละ จะพูดไปจริงๆอะตื่นเต้นมากเลยนะแต่ต้องพูดเบาๆเฮ้ยน่ากินอะข้าวเขาเป็นข้าวแบบญี่ปุ่นนะแกงกะหรี่นี่มันเป็นเหมือนมีเห็ดผสมกับเนื้อ เข้าใจว่าอร่อยแต่ต้องเก็บเสียงป่ะ ขออันเยอะๆแล้วกันไม่ได้ตะการนะ
โอ้โห ฟูมากน่ารักอ่ะ
อร่อย อันนี้ โยเกิร์ตสมูทตี้ เหมือนมันเป็นโยเกิร์ตทำเองอะ รู้สึกถึงจุลินทรีย์และโตปาซิลัก
มานิเต้มานิเต้
เราก็เลือกได้ว่าเราจะนั่งตรงไหน ถ้าอยากใกล้ชิดมากก็นั่งติดๆเลย กินข้าวเงี้ย อยู่ไหนเนาะ อยู่ไหนเนาะ ก็ขอฝากร้านโมโมโมแคทด้วยนะ ไม่มีอะไรเลยวันนี้พามาเที่ยวคาเฟ่แมว อยากให้แบบคนที่รักแมวเหมือนกันเนี้ยช่วยกัน คือต่อให้ไม่มีคนเขาก็ยังรักแล้วก็ต้องดูแลมันต่อไป เราเหมือนแค่เป็นส่วนหนึ่งที่มาช่วยจุนเจือเขาให้เขาสามารถเลี้ยงน้องๆต่อไปได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ หรือเป็นทาสแมวของเรานะ ก็อย่าลืมกดไลค์โอ้ เริ่มมาเลยเหรอ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ <laughs> อย่าลืมกด subscribe นะ บ๊ายบาย